กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ อ่ะครับมาพบมาเจอกับแอดวิไลแล้วครับคลิปนี้นะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า ครับอ่ายี่สิบเก้า เดือนมีนาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าสำหรับตัวเลขแนวทางครับเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายกันแล้วแต่ละสำนักนะครับ อ่าครับมื้อนี้นะครับสิมีแนวทางครับตัวเลขของคุณพ่อทองนะครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับ หนึ่งเมษายนครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางตัวเลขของพ่อทองสีถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอ เขามาเบิ่งมาชมครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ทางช่อง ให้แอดวิไลครับได้มีกำลังแรงใจ หาคลิปตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอนกันนะครับ อ่ะครับสำหรับตัวเลขของพ่อทองงวดนี้นะครับก็ถือว่า แนวทางครับ สำหรับชุดจับเองของคุณพ่อนะครับ บอหลุดจักงวดครับงวดที่ผ่านมาเจ็ดกับแปดก็เข้านะครับอ่า เจ็ดกับแปดก็เข้านะครับแนวทางของพ่อทอง เพราะว่าแนวทางของพ่อทองเป็นบนล่าง อ่าชุดจับเองสิมีตลอดนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนให้ สักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนตัวเลขแนวทางครับของพ่อทองให้ อ่ะครับ เมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ยี่สิบเก้านะครับเข่าโค้งสุดท้ายแต่ละสำนักนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ นะครับได้ติดตามกัน แต่ละสำนักนะครับ แนวทางสิเป็นจังได บางสำนักก็มีโค้งสุดท้ายนะครับบางสำนักก็บ่มีโค้งสุดท้ายนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางครับเลขวิ่งเงินล้านนะครับของปู่ซุ่มเงียบนะครับ ทางแอดวิไลได้โทรพูดคุยกับปู่ ครับในช่วงเช้านะครับแล้วก็ได้ปล่อยคลิปไปแล้วเพราะว่าทางแอดวิไลนะครับติดภารกิจหลายก็เลยบ่ได้โทรสัมภาษณ์ปู่อ่าเพิ่งได้โทรสัมภาษณ์แล้วก็แนวทางครับ งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับปล่อยคลิปไปแล้วนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่ ติดตามกันนะครับก็เบิ่งคลิปได้นะครับเพราะว่าเลขวิ่งเงินล้านปล่อยไปแล้วนะครับได้สัมภาษณ์พูดคุยสดๆกันกับปู่ไปที่เรียบร้อยนะครับ เอาครับ ตอนนี้นะครับทางแอดวิไลจะเขียนตัวเลขแนวทางนะครับของพ่อทองนะครับประจำงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนเสร็จเฮาค่อยแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันนะครับ พ่อทองนะครับ เอาครับสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับ ช่วงบ่ายๆมื้อนี้เองนะครับทางแอดวิไลกสิ เดินทางนะครับ ขึ้นไปติดตามตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อเซียนเอเฮ นะครับมาฝากมาตอนกัน ไปเอาโค้งสุดท้ายกันเลยนะครับเพราะว่า เอฟ ซี ก็ รอคอยกันหลายนะครับ โทษนัดกับคุณพ่อไว้แล้วนะครับช่วงบ่าย นะครับสิได้เดินทางขึ้นไปหาคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ เดี๋ยวจังใดแอดวิไลก็สิ ได้คลิปได้ตัวเลขแนวทางก็สิปล่อยให้ทันทีเลยนะครับอรอติดตามกัน เอฟ ซี ใหม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับอย่าลืม เรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สิบ่พลาดข่าวสารแนวทาง เวลาทางช่องเขาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับสิบ่พลาดข่าวสารแนวทาง สำหรับเรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับค่อยแคปหน้าจอตอนนี้ทางแอดวิไลเขียนตัวเลขแนวทางของพ่อทองอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันนะครับ อาจจะได้ครับสำหรับตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักนะครับกับทางแอดวิไลก็อยากให้ เอฟ ซี โชคที่หมานกันนะครับเพราะว่าจะได้กับ สิเข้าช่วง หน้าเทศกาลสงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยเฮาแล้วนะครับ อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮาได้มีโชคมีลาภกันสู่ผู้สู่คนนะครับ อีกบ่โดนบ่นานนะครับก็สิเข้าหน้าสู่สงกรานต์กันแล้ว ก็ลูกหลานที่ไปทำการทำงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างถิ่นนะครับก็สิได้กลับขึ้นมา รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับพ่อตู่แม่ตา คุณพ่อคุณแม่กัน เพื่อมาขอพรนะครับ อาจารย์ใดก็ ในไก่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับเฮาก็ อยากให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกัน ทุกทุกท่านนะครับ อาจสิได้มีเงินมีทองนะครับพาลูกพาหลานไปเที่ยว ในหน้าเทศกาลสงกรานต์กันนะครับ เดินทางไปไสมาไสนะครับช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ บางสถานที่เบิ่งท้องที่ก็ เกิดพายุฤดูร้อนนะครับก็ให้เฮาระมัดระวัง นะครับ ตัวเลขแนวทางของพ่อทองครับมีชุดจับเองให้บอกนะครับ งวดที่ผ่านมากับเจ็ดแปดเข่านะครับในชุดจับเองของพ่อทองนะครับ ใกล้สิแล้วแล้วนะครับเดี๋ยวทางเอวิไลเขียนแล้วก็ค่อยแคปหน้าจอไปพร้อมๆกันนะครับ อีกสักครู่นะครับทางเอวิไลก็จะได้เดินทางขึ้นเทิงเขา เพื่อไปติดตามแนวทางของคุณพ่อเซียนเอเฮ นะครับมาฝากมาตอน เอฟ ซี สำหรับผู้ที่รอคอยก็คอมเมนต์มาอยู่นะครับ จากนั้นก็เอามาไปติดตามแล้วกัน อ่าครับเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาแคปหน้าจอครับอ่าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวทั้งแอดไปได้ ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอพร้อมกัน แนวทางตัวเลขของพ่อทองครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่าเพราะว่าสิเป็น อ่าชุดจับคู่แล้วก็ชุดจับเองนะครับ แนวทางของพ่อทองเพิ่นก็สิเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าเรียบร้อยครับเตรียมแคปหน้าจอนะครับแนวทางตัวเลขของพ่อทองพร้อมกันเลยนะครับ อ่าครับขึ้นสิชัดเจนนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับแคปหน้าจอกันเลยนะครับนี่คือตัวเลขแนวทางครับของพ่อทอง หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นครับฟังแอดวิไลทวนตัวเลขให้นะครับอ่าเบิ่งสคริปต์ให้ดี แนวทางของพ่อทองนะครับเป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างเด้อครับ อางวดนี้นะครับวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเลขวิ่งพ่อทองครับได้หนึ่งกับสอง อ่าหนึ่งกับสองครับ อ่าเลขวิ่งครับพ่อทองเด่นไปที่สอง อ่าหนึ่งเป็นตัวรองนะครับชุดจับคู่ครับมีหกคู่นะครับชุดจับคู่มีหกคู่ มีหนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด สองห้า สองเจ็ดสองเก้าครับ แนวทางเป็นบนล่างเด้อครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ ชุดจับเองครับอ่านี่คือเป็นแนวทางของพ่อทองนะครับสิมีแบบนี้ตลอดมีชุดจับเองครับก็คือ มีครับสองเก้า มีมีสองมีเก้ามีหกมีสามมีศูนย์ มีเจ็ดมีสี่นะครับสองเก้า หกสาม ศูนย์เจ็ดสี่ครับนี่คือชุดจับเองของพ่อทองนะครับ เอามักชอบห้องกับพิจารณาครับบ่มักปล่อยผ่านนะครับทางช่องวิไลนะครับกะ นำเสนอเป็นแนวทางครับแอดวิไลได้มาแบบใดนำเสนอแบบนั้นนะครับไม่มีการปรุงแต่ง แม้แต่อย่างใดนะครับแต่ละเซียนแต่นักคำนวณ นะครับล้วนแล้วแต่อยากให้ เอฟ ซี ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน อ่ะเพิ่นก็ได้ให้ตัวเลขแนวทางมา แบบ ไม่คิดค่าอะไรนะครับให้เป็น วิทยาทานนะครับอ่า มักชอบเขาก็จังต่างนะครับว่ามักปล่อยผ่านเอาสุดท้ายนี้จากลากันไปนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านสุขหมานร่ำรวยกัน ครับแนวทางตัวเลขของพ่อทองหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ดีมีแห้ง ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ